ทำอะไรกินมั่ง
เอาไปปิดโอ้โอ้
หม้อไหม้
เดี๋ยวเอาตะกี้ไปใส่วะลำ
เปรี้ยวหวาน ปกติบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวครับ แต่ซื้อกิน
โอ้โอ้
อะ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 
โอ้ โอ้ใจ
อะอะ
กระเด็นเฉยเลย ไม่กระเด็นอ่ะ
เฮ็ดกับข้าวนี่ต้องเบิ่งคลิปก่อนครับเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยว โอ้กระเด็น
แมวก็ดื้อดื้อ
ไม่ส้มตำ
เออเดี๋ยวตำใหม่ บ้านหลังน้อยๆครับ มีแค่นี้แหละบ่มีหยัง
โอ้ควันไม่ออกหมดเลย เปิดพัดลมมาในห้องนี้หน่อยเดี๋ยว เออเออเออ เออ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 
ระหว่างที่ แฟนเฮ็ดกับข้าวครับเรามากินข้าวกัน แกงเขียด นี่ผมกินไปนั่นแหละครับกินบ่ทันเบิด ย้านเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนก็เลยไปถ่าย แกงเขียดครับแซ่บๆเขียดกำลังออกครับ อยู่สปป.ลาวนี่กำลังหลาย เยอะมากเขียดอะ ผมก็กินได้อยู่เดะมักอยู่เดะ แต่ว่ากินดู๋ๆก็เบื่อคือกัน ขมอำลำ แกงเขียดใส่ผักอีตู่ ผักอีขม บางคนก็ใส่มะระบางคนก็ ใส่ใบมะกรูดพร้อมแต่บางคนก็บ่ใส่ ที่สำคัญขาดบ่ได้ก็คือ เขียด
อันนั้นไปไหนวะ
อะไร
มันเหลือขวดอยู่ว่าฉันล้างน้ำใส่
อะไรอ่ะ
ไอ้หอยนางรม
มันล้ม
มีหวานนิดนึง
เฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อวุ่นวายขนาดครับเพราะว่า อยู่เรือนผมนี่บ่ค่อยเฮ็ด เฮ็ดก็สิมีแต่ผม
เย
ซื้อส่วนมากก็ซื้อกินอย่างเดียวแหมอะไรอ่ะ
่
ซื้อมากินอย่างเดียวครับส่วนมาก ว่าอยู่กันสองคนนะ กินอิ่มแล้วครับแต่ว่านั่นซื่อๆส้มอีขม ให้ทุกคนเบิ่งซื่อ อันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดอ่า ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานนี่ ใส่หยังเนี่ยใส่หมูบ่
อืม
ใส่อะไรมั่ง
ก็ใส่หมูไง
หมูอย่างเดียวเหรอ
อืม
ไก่อื่นไม่ได้บ่
ก็ใส่
ส่วนมากเขาใส่หมูเนาะ
อืมไม่ใส่อย่างอื่นเลย
ผมบ่ค่อยมักปานใดผัดเปรี้ยวหวาน บ้านๆมักอยู่
ทำให้แม่ แม่กิน
ทำให้แม่บ่ ผัวกินบ่ได้
เรากินบ่ได้
เพิ่นเฮ็ดไปส่งอะไรครับส่งทาแม่ ว่าแม่อยู่อีกเรือนหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละครับ ปกติก็เฮ็ดอยู่เรือนพู้นแหละแต่ก็แบ่งมากินก็มีแต่แต่ว่ามื้อนี้ขี้คร้านอยู่พู้นก็เลยมาเฮ็ดอยู่พี้ แบ่งไปพู้นแต่ส่วนมากก็เฮ็ดอยู่พู้นครับ ดูเด้
เอ๊ะสวยงามยัง
อู้ สวยมากแต่ไม่รู้จะอร่อยไหม
สวยงามเลย
สวยจริงๆไม่รู้มันจะอร่อยไหมล่ะคิดว่าอร่อยไหม
อร่อยสิ
อร่อยเซ่ อยู่บ้านบอกก่อนนะครับบ่มีเตาแก๊สครับใส่ไฟฟ้าอย่างเดียว ไฟฟ้าล้วนๆ มันสุกหรือบ่ฮะ
ยัง
มันเวลามันสุกมันก็บ่งามหรอกบัดนี้
สวยเหมือนเดิม
ไม่ถ้าถ้าสุก เอ่อรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปได้บัดนี้
ใส่อะไรเพิ่มมาใส่อะไรเพิ่มมา
แล้วแต่แล้วบ่ได้รู้บ่ได้ชิมนำเนาะ
มันอร่อยแล้วนะที่จริงแต่ว่าเอาให้มันเพิ่มเพิ่มเปรี้ยวอีก
เอาแล้ว
นิดนึง
อร่อยแล้วจะนั่นทำไมอะ
เพิ่มอีกนิดนึงให้มันแบบว่าเผื่อมันกินกับข้าวไง มันจืดไป เสร็จแล้ว
เห็นเหรอ เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
อบนิดนึง
โอ้ สุดยอดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห หน้าตาสวยมากอาหารเมื่อกี้นี่ สวยแต่ไม่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่นะ
เนี่ย
เอามาชิมดิเอาตักใส่จานมาชิมดินี่ เดี๋ยวชิมให้ เอฟ ซี ดู อุ้ย
ตกใจหมด
มือแรกมีให้กับเขา ร้อยวันพันปี น่าจะเป็น ในรอบ สี่หรือห้าเดือนนี่แหละ ไม่สี่ก็ห้า
ผักไม่สุกหรอ
ไม่ต้องเอาเยอะเลยไม่ต้องเอาเยอะเลย ชิมนั่นเฉยๆตอนสองตอนก็พอแล้ว
เดี๋ยวชิมผักก่อนชิมผักก่อน
เออ มันร้อนด้วยเว้ย
อืม
เป็นไง
น้ำได้แต่ว่าผักมันไม่เข้าผักว่ะ
มันไม่เข้าเลยมันเยอะมันใหญ่เนาะตอนแบบใหญ่นี่ไงแก ตอนผักก่อนไง มันบ่เผามันบ่เปื่อย
พอดีไหม
พี่ยังไม่กินเลย
อร่อยแล้ว
อืมได้เลย ครับ อืม เออผัวกินคือบ่กินนะ
ฮะ
เฮ้ยผัวกินคือบ่แซ่บปานนี้
อ้าว แซ่บคือกันทำมันว่า
มันบ่ หิวข้าวครับ ผมจะกินข้าวประมาณสักสี่สี่เวลาเลย เช้าเอ้ยสายเที่ยง
ไลฟ์สดเหรอ
บ่ายแล้วก็ ถ่ายเป็นคลิป แล้วก็ดึกๆลองนะ อืม โอ้ย ได้อยู่นะ เริ่มได้แล้ว
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
อะไร
ปิดไฟเลย
ปิดแล้ว
บ่ ว้าย จักจะว่าแซ่บว่าฮอดว่าหยังแซ่บ แซ่บของเพิ่นอยู่ครับแซ่บอยู่ เดี๋ยวจะมีเมนูอันนั้นต่อเลยครับแต่ว่าผมจะบ่ถ่ายเบิ่ง <laughs> ผมหิวข้าวแห้งผมเลยกินกับแกงเขียดเกือบเบิดถ้วยเลย กินข้าวไปสองจานอยู่แต่เพิ่นยังบ่ได้กินเดี๋ยวผมจะตำเส้นให้เพิ่นกินตำไอ้นั้นเขาเรียกอะไรปะข้าวปุ้นบ่
อืม
ตำข้าวปุ้น มาครับตอนแรกมาดิ ตอนมืดมืด ตำข้าวปุ้น กับผักเน่า ผักอีตูเน่า ผักกาดมาแจวซะบ่ มาครับนี่ ตำข้าวปุ้นยามมื้อแลง จะเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ไปส่งแล้วเรียบร้อยครับไปเอา <laughs> ว่าสิไปเอาปลาแดกลืมปลาแดกแต่ปลาแดกน้อยหนึ่งปลาแดกเก่าไม่ใส่ครับ แซ่บคือเก่า
อืม ฝนตก
ฝนสิตกครับลมแห้งขนาดเลยเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บึมบึมบึมเลย อุ้ย ตอนบักนาว ได้วะ
อืม อืมจะมาโซ่
อืม ละมาละ เป็นไง
เออ
โอเคไหมได้อยู่เนาะ
อืม
มันขึ้นกับฝีมือคนปรุง คนตำ
อืม
คือตำบักหุ่งเนี่ยผมสิตำตลอดเลย ว่าให้เพิ่นตำแล้วอยู่แม่นเพิ่นใส่ดุ ใส่เอานั่นใส่เอานี่เดี๋ยวก็ถามหานั่นถามหานี่มึงบ่ต้องเฮ็ดกูเฮ็ดเองสินะ <laughs> บ่ได้ตำแซ่บเด้อ มันใส่ดุ อืมมาแล้ว แล้ว นี่เขาเบิดบักหลายหนึ่งสองจานหิวข้าว แกงเขียดแบบแซ่บขนาดแกงเขียดถุงละ เอ่อเศร้าบาท เพื่อนบ้านผมเนี่ย มันจะมีชาวบ้านที่กับเขาขายเต็มบ้านเลย เพื่อนไปเพื่อนมันแน่อยู่กลางถนนใหญ่เนี่ยกลางถนนใหญ่ก็สี่ห้าหกหลัง มันก็พอหาซื้อกันได้ ก็เลยบ่ค่อยได้ เฮ็ดกับข้าว ซื้อถุงหนึ่งเศร้าบาทกินอิ่มสองคนล่ะ คันเฮามาเฮ็ดเฮาซื้อเครื่องมาเฮ็ดหลายกว่าเศร้าบาทอีกกินคาบเดียวก็ทิ่มไป ก็เลยซื้อเอาซะหุงแต่ข้าว ได้การบ่
เสียบ
แซ่บบ่ ตำข้าวปุ้นครับ แนะนำครับ ตำข้าวปุ้นเนี่ยใส่บักกันนั้นหน่อยนึง แตงกวา คือคือคือตำแตงสูตรเดียวกันเลยครับพวกตำแตงกันนั้น เรากินกับผักอ่า ผักอะไรนะผักอีตู่ป่ะ นี่แซ่บครับกับมะระก็แซ่บเหมือนกัน
เงยขึ้นไหม
ว่าสิบ่อบ บัดหาแซ่บครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมก็เอาหน้าลงมาสิ
ขาดขยำ ไม่เป็นไร ว่าสิบ่อบครับ บัดหาแซ่บ
เออ
เพราะว่าไฟสิดับฝนตก เวทไหมบ่แม่นอบบ่ผิด ขออนุญาต ให้เห็นแตะดากหน่อยหนึ่ง เอาเยอะนะ โอ้มีนี่ด้วยนี่ นี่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 
อืม
ลืมเลย
อืม
นี่แหละครับแบบว่า บ่มีเขาฮ้องหยังล่ะมันเรือนผมมันบ่มีพื้นที่อะนะก็เลยใช้ตัดสินใจใช้แต่ไฟฟ้านะแก๊สก็บ่ใช้ ไฟฟ้าอย่างเดียวเลย ถ้าไฟดับก็คือบ่ได้กิน <laughs> เซเว่นอย่างเดียวครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนี่ น้อยเดียว มาแล้วครับปลาหมึกเมื่อกี้เนี่ย งอละ แป๊บเดียวเลยเกือบไหม้ ไฟมันแห้งนะใส่ไฟแห้งหมด สุกดีบดีกินแล้วปลาหมึกดิบเขายังกินอยู่เนาะ กินไปละ แน่ <laughs> เอาไป
อ่านิดเดียวพอ
คนละตัว เออกระฉีกเอาแล้วก็มา โอ้เสียดายใครกุนเชียงเลย แต่เขาบุกินนะแต่ว่าเสียดาย
เออกินฉันจะไปกินด้วย ฉันบอกกินหรอก
มันกินได้หรอ
ได้ อืมอร่อยอยู่นะ บอก บอกเพิ่ม
พอดี
อืม ได้เลย ขีดละร้อยได้
เขาเวท เขาเวทกินกับข้าวสองตัวอิ่มมึงดูเบิ่งหนึ่งอ่ะ
สิบสองตัว
มึงอ่ะ
ขีดละร้อยนะ
นะ
อันนี้คือร้อยหนึ่งนะ
โลละพันเลยเลย
เออ
ไม่มันปลาหมึกมันสวยเลย โอเคอยู่ สมราคามันแหละ วิถีชีวิตอยู่บ้านขั้นมือบ่กินนี่ก็จะทำงานนะครับจะนอนตัดคลิปนั่นนี่ไป แต่มากินก็คือแบบกินแบบบ่ได้ปังแบบแบบนี้นะ กิน นั่นมันเป็นกับข้าวซื้อเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้บ่ค่อยได้มีกิจกรรมนะครับให้กินก็กินไปอยากนอนก็นอนอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากเบื่อกับข้าวซื้อก็กินตำบักหุ่งก็กินตำเส้นเออตำข้าวปุ้นนี่แหละ
ไม่ดูหน้าบ้านเลยเหรอ
รวมมาแล้ว
มันจะอยู่ยังไงอ่ะ
อืม ผลจาก แกงเหรอ โอ้ย ฝนสาดแมวบุ้ยหมองอยู่ครับว่าคั่นนี่ <laughs> ที่นอนเพิ่น บ่บ่ทันได้มีบ่อยากให้มันเข้าบ้านนะบ่ทันได้มีเรือนให้มันอยู่นะครับ เพราะมันเข้าแล้วสร้างขนมันทั่วบ้านแล้วบ่ทนแต่กวาด เที่ยวแต่กวาดขนมันอยู่ ก็เลยให้มันเข้าเป็นบางอันนี้เอา มื้อนี้ก็จับอาบน้ำอยู่ หอมขนาดจับอาบน้ำมื้อนี้ มาครับบัดนี้มากินต่อ เดี๋ยวผมกินไปแล้วก็ปิดคลิปไปนำเลยนะครับ
ฝนตก
เอาไป
เออ
ฟังเสียงครับเนี่ย คักวะ ของแท้ครับเนี่ย จักอยู่แนวใดเด้อแมวผม อยู่บ่ได้ก็น่าจะได้เอาเข้าเรือนแหละครับ <laughs> เพราะว่าบ่มีหม้องอยู่ข้างนอก อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนครับนี่แหละครับคลิปที่ตอนอ่าผมอยู่บ้านครับบ่าวนาย อยู่บ้าน <laughs> ผมมีเวียกผมมีหยังก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่แหละครับ ไปคือมากก็คิดอยู่ว่าสิถ่ายดีบ่ดีเนาะไปไปคือมาอ่ะก็ถ่ายก็ถ่ายว่า ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ยังอยากเห็นเนาะว่าเฮาอยู่บ้านเป็นแนวใดหั้นนะ ไว้มีโอกาสก็ ไปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ครับ ขอบคุณจ้า
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ